สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะบจกเบียร์เจริญยนต์ของเรานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีของคุณพี่นะคะ ที่จะมารับรถ Toyota Revo คันนี้นะคะ สวยๆ ราคาถูกๆนะคะ โปรโมชั่นแถมทองเรามาถามคุณลูกค้ากันนะคะ ว่าได้จริงหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อชาลิสาหมู
คุณพี่ชานิสาโมหานะคะ คุณพี่ซื้อรถคันนี้โปรโมชั่นแถมทองได้จริงไหมคะ
ได้จริงค่ะ
ได้จริงนะคะ และยังได้เสื้อสวยๆแบบนี้อีกนะคะ คุณลูกค้าคะการบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะดีไหม
ค่ะดีดีมากค่ะ
ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะพี่เนาะ
ค่ะ
คุณพี่ชาลิสานะคะ เป็นคุณลูกค้าที่ติดเครดิตบูโรนะคะสำหรับใครที่สอบถามว่าติดเครดิตออกได้จริงไหมออกได้จริงไหมคะ
ได้จริง
ออกได้จริงนะคะ แต่ เราต้องคุยกันเคสต่อเคสเหมือนที่เราคุยกันนะคะ คุณลูกค้าคะอันนี้เป็นเสียงการันตีจากคุณพี่ชาลิสานะคะ ที่การันตีได้ว่า การันตีได้ใช่ไหมคะว่าติดเครดิตออกได้
ใช่ค่ะ
ติดเครดิตออกได้นะคะ คุณลูกค้าขาใครอยากมีรถขับสวยๆแบบนี้นะคะ อยากปรึกษาเรื่องเครดิตนะคะ ทักหาเราได้เลยนะคะ ทักแชทเพจนะคะ หรือโทรหาเบอร์เพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ